สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานและหลักการทำงานของเครื่องวัดน้ำหนักและเครื่องวัดส่วนสูงในเครื่องเดียวกันนะครับ สำหรับภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ผมก็จะเป็นส่วนของเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับซึ่งเอาไว้สำหรับในการวัดส่วนสูงนั่นเองนะครับสำหรับเสาความสูงของตัวเสาตัวนี้นะครับผมสามารถรับความสูงของบุคคลที่มีความสูงได้สูงสุดประมาณ 2 เมตร หรือว่า 200 เซนติเมตรนั่นเองครับสำหรับเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการวัดส่วนสูงก็คือเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะฮะซึ่งก็จะมีทั้งตัวรับและตัวส่งนะอยู่คนละตัวคนละฝั่งกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ทำหน้าที่ในการใช้คลื่นอัลตราโซนิกนะครับหรือว่าคลื่นเสียงความถี่สูงประมาณ 45 กิโลเฮิรตซ์สะท้อนไปยังศีรษะของผู้ใช้งานนะครับผมแล้วก็สะท้อนกลับไปยังตัวรับนะฮะซึ่งมีผลทำให้ส่วนของตัวนี้นะครับผมเอาไปคำนวณค่าความสูงของผู้ใช้งานได้นั่นเองนะครับผมและส่วนที่2นะครับก็คือส่วนของหน้าจอ display ครับที่ทำหน้าที่ในการ แสดงค่าส่วนสูงแล้วก็ค่าของน้ำหนักนะครับสำหรับส่วนสูงนะผมก็จะแสดงในส่วนของตัวเลขด้านบนนะฮะส่วนน้ำหนักก็จะเป็นส่วนของตัวเลขด้านล่างนะครับผมสามารถวัดน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ 200 กิโลกรัมนะครับผมและความสูงสูงสุดได้ 200 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ และส่วนสุดท้ายครับผมก็จะเป็นส่วนของเซ็นเซอร์ load cell ตรงส่วนนี้นะครับซึ่งเซ็นเซอร์ load cell ตัวนี้ครับผมก็จะมี load cell ที่สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 200 กิโลกรัมนั่นเองนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ load cell นี้นะครับผมก็จะติดต่อกับตัว A to D นะฮะที่จะทำหน้าที่ในการแปลงสัญญาณอนาล็อกจากตัวเซ็นเซอร์ load cell เป็นสัญญาณดิจิตอลนะฮะโดยใช้ตัว A to D ขนาด 24 บิตนั่นเองนะครับสำหรับฐานที่วางตรงส่วนนี้ครับผมก็จะถูกประดิษฐ์มาแบบใช้เป็นเหล็กนะฮะซึ่งเป็นเหล็ก กล่องสี่เหลี่ยมนะฮะขนาดความหนาประมาณ 1.5 มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งมีความแข็งแรงทนทานมากพอที่จะรับน้ำหนักคนได้ถึง 200 กิโลกรัมได้นะครับส่วนของเท้ายืนนะครับผมก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับคือส่วนล่างสุดก็คือส่วนของการรับน้ำหนักแล้วก็ยึดกับ load cell นะครับหรือว่าฐานของ load cell นั่นเองครับส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของด้านบนนะครับก็เป็นส่วนของรับน้ำหนักของผู้ใช้งานนะฮะซึ่งจะติดอยู่อีกด้านหนึ่งของตัว load cell นั่นเองนะครับสำหรับการ สาธิตนะครับผมก็จะทำการยืนอยู่บนตัวแท่นตรงส่วนนี้นะครับผมแล้วก็จะทำให้ค่าน้ำหนักและค่าส่วนสูง ขึ้นมานั่นเองนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็จะสามารถวัดส่วนสูงผมได้สูงประมาณ160 เซนนะฮะ แล้วก็หนักอยู่ที่ประมาณ 56 กิโลกรัมนั่นเองนะครับผมสำหรับค่าความสูงนะครับการวัดเนี่ยอาจจะต้องให้ศีรษะของผู้ใช้งานนะครับตรงกับตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกที่อยู่ด้านบนนะครับสำหรับการวัดนะผมก็จะเอาค่าที่วัดได้ครับระหว่างศีรษะของผู้ใช้งานนะครับกับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยระยะห่างระหว่างตัวเซ็นเซอร์กับศีรษะผู้ใช้งานนะครับได้เท่าไหร่ปุ๊บเอามาลดด้วย 200 นะก็จะเป็นค่าส่วนสูงของผู้ใช้งานนั่นเองนะครับตัวส่วนนี้นะฮะ นี่ครับก็จะเป็นเลขนี้ขึ้นมานะก็คือ 162 เซนติเมตรแล้วก็หนักประมาณ 55 กิโลกรัมนะครับเมื่อเอากล้องเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้รบกวนคลื่นอัลตราโซนิกครับทำให้คลื่นอัลตราโซนิกหายไปนิดนึงนะครับส่วนนี้ฮะ หน่วยที่ใช้นะครับสำหรับด้านบนก็จะเป็นส่วนของเซนติเมตรนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นกิโลกรัมนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ครับ ค่าที่ได้นะครับค่าน้ำหนักที่วัดได้ครับก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนิดนึงนะฮะซึ่งมีค่าที่ค่อนข้างนิ่งนะครับทำให้การวัดเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นนั่นเองครับตรงส่วนนี้ครับ การวัดอาจจะต้องอยู่นิ่งๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขยับเคลื่อนไปมาเนี่ยทำให้ค่าความสูงแล้วก็ค่าน้ำหนักเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับ แต่ผลโดยรวมแล้วก็ค่อนข้างที่จะคงที่นั่นเองครับตรงส่วนนี้นะครับ นะฮะครับผมขอจบการรายงานเครื่องการทำงานของเครื่องวัดน้ำหนักและวัดส่วนสูงแต่เพียงเท่านี้นะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ